ตำรวจอิสราเอลเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ประท้วงบนถนนใจกลางกรุงเทลอาวีฟซึ่งออกมาเรียกร้องอิสรภาพของตัวประกันที่เหลืออยู่ในกาซารวมทั้งยุติสงครามที่ดำเนินมาถึง หกร้อยเจ็ดสิบสอง วันแล้วท่ามกลางท่าทีของรัฐบาลอิสราเอลที่ยังไม่มีสัญญาณว่าจะยุติสงครามดังกล่าวในเร็ววัน ล่าสุดคณะมนตรีความมั่นคงคณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของอิสราเอลอนุมัติแผนยึดครองกาซาซิตี้ที่เสนอโดยเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลแล้วหลังมีรายงานว่าการหารือยืดเยื้อนานกว่า เก้า ชั่วโมงและเพิ่งจะเสร็จสิ้นลงในช่วงเช้ามืดวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นโดยสำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลออกแถลงการให้คำมั่นว่าแผนดังกล่าวจะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่พลเรือนนอกเขตการสู้รบด้วย ขณะที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลอิสราเอลระบุว่า ญัตติดังกล่าวจะต้องได้รับการอนุมัติโดยคณะรัฐมนตรีอิสราเอลเต็มคณะด้วยซึ่งจะมีการจัดการประชุมเร็วที่สุดในวันอาทิตย์นี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุว่า
צפוי לצאת בשבוע הבא
ต้องการเข้ายึดครองพื้นที่กาซาทั้งหมดเพื่อกำจัด
לפגישה בארצות הברית עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, עם
กลุ่มฮามาสให้หมดสิ้นโดยยืนยันว่าอิสราเอลจะไม่ได้จะ
הנשיא ונס, עם מזכיר המדינה ונס לביטחון לאומי,
ปกครองเองแต่จะส่งมอบดินแดนดังกล่าวให้ กับกองกำลังชาติ
מרקו רוביו,
อาหรับเข้ามาปกครองแม้ว่าหัวหน้าคณะเสนาธิการทหารของกองทัพอิสราเอลจะไม่เห็นด้วยต่อแผนการนี้เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบต่อความปลอดภัยของตัวประกันและเพิ่มความยากลำบากให้กับกองทัพ
עם שר ההגנה.
ขณะที่หลายชาติแสดงความกังวลว่าพัฒนาการนี้อาจจะยิ่งกระทบต่อสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซาที่เลวร้ายอย่างมากในปัจจุบันโดยนับตั้งแต่สงครามครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นมีชาวกาซาเสียชีวิตแล้วมากกว่า หกหมื่น คนขณะที่ประชากรจำนวนมากเผชิญภาวะอดอยากอย่างรุนแรงเนื่องจากความช่วยเหลือเข้าถึงไม่เพียงพอ